สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ถ้ำพญาพิชัยสงครามนะ อำเภออำเภออะไรครับ
อำเภอรัศดา
รัศดาครับ จังหวัดตรังนะฮะวันนี้จะเป็น อี พี ที่สามนะฮะ เราพามาเที่ยวกันนะครับ
ชื่อสถานที่อะไรนะ ถ้ำวังพระยาพิชัยสงคราม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เข้ามาก็เห็นป้ายเบลอเลยนะ
ครับผมป่าเราเดินไปดูกันข้างในกันดีกว่าครับ
มีรอยล้อรถด้วย
มีรอยล้อรถด้วย
ผ่านมาตรงนี้เหมือนมีน้ำไหลลงมา
มีน้ำไหลลงมานะครับ
มันลงไปดูได้น้ำใสจริงเลย
น้ำใสปิ๊งเลยครับโอ้โหสุดยอดสวยมากครับโอ้โห น้ำแบบใสมากครับมีปลาเต็มเลยครับ โอ้โหน้ำน่าเล่นมากครับ โอ้แล้วน่าจะเย็นอุ้ยดูเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมโอ้โห
ปลาเป็นตัว
คือแบบน้ำใสมากครับที่นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวผมซูมรูปเข้าไปให้ดูนะครับ
ขอเล่นน้ำได้ไหมอ่ะ
เอาจะเล่นน้ำแล้วพี่เพ เฮ้ยปลานิลเหรอปลาอะไรอ่ะ
มีปลาปลาแรดปลาแรด
ปลาแรด
เล่นได้จริงๆหรอ
เล่นได้จริง
ผมไม่กล้าเล่นนะ
หนูก็ไม่กล้าเล่น
น้ำลึกมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ๆใช่โอ้ยดูปลาครับดูปลาปลาแบบสวยมาก
ขนาดอันนั้นยังลึกตรงๆเลย
เออ
ดูปลาตัวใหญ่มาก
เป็นตัวเลยเป็นตัวตัวเลย
ปลานิลเป็นตัวตัวเลยหูคือแบบตัวใหญ่มากครับนี่ให้เราให้เห็นกันเลยครับแบบแต่ผมซูมให้นะครับ โอ้โห
เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าพี่เพไปดูต้นน้ำต้น
ปลาครับ เราไปดูข้างบนกันดีกว่าครับว่าข้างบนเป็นยังไง
ดูต้นน้ำกัน ปกติเขามีเก็บเงินนะเห็นป้ายแต่ไม่มีคนเก็บแล้ว
ช่วงนี้ช่วงโควิดเพิ่งหยุดไปนะฮะแล้วลอกใหม่กำลังกลับกลับมานะครับ
ติดตามข่าวกันอยู่นะ
เดี๋ยวเราเดินบนทางเดินหน่อยนะเดี๋ยวสนามหญ้าเขาจะพังโอ้ไม่ทันแล้วครับ
ทุกทางเลยพี่เพ พี่เอ็มเรา
อุ้ยแต่แบบ
น้ำใสมาก
น้ำใสมากน่าเล่นมากครับแต่ลงไปปลาจะตอดหำเราไหมฮะ
ไม่กล้าตอดหรอกมันใหญ่กว่าปลา
ใช่ป่ะครับอุ้ยกิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งก่า
โอ้
น้องกิ้งก่าโอ้
บ้านเราเรียกกระปอมนะ
ผิวปากหน่อยผิวปากจับหน่อยครับโชว์หน่อยครับโชว์วิชาหน่อยครับ
เล่นหน่อยๆไม่อยากขี้โม้ครับ ผิวตัวใดบุเคยผัด
อ้าว
ไปเถอะตัวนี้มันไอ้นี่ฮะเขาเรียกว่ามันมันมันแคะ
อ๋อมันแคะนะ
มันไอ้เนี่ย
เออเดี๋ยวใครช่วยเก็บภาพหน่อยครับจังหวะนี้ฮะช่วยเก็บภาพถ่ายรูปให้หน่อยฮะ
แบตไม่มีฮะ เดี๋ยว
เออน้องดาวนี่ฮะ ช่วยรบกวนช่วยเก็บภาพตอนช่วงนี้ให้หน่อยฮะ
พี่ดาวเก็บภาพ
โหดเกิน
ใสมากเลย
น่าจะต้องจากมุมนั้นบ้างจากมุมนั้นน่าจะสวย
มันไม่มีใครเล่นไงแล้วมันก็ดูแบบ
ใช่ครับ
ดูดิดูหน้าผานั่นสิ
โอ้โหหน้าผาครับสุดยอดครับเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปหน้าหน้าผากันหน่อยนึงนะ
ปกติมันจะมีน้ำตกไหมตรงนี้นี่ไงเขาบอกว่ามีถ้ำเข้าไปข้างในนะ
ใช่ไหม ถ้ำวังพญา พิชัยสงครามนะ
มีเรือด้วยมีเรือด้วย
มีเรือใช่ครับที่เอ่อในโฆษณารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะเขาใช้เราพายเรือเข้าไปครับ
เราไป search ใน Google แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเรา search มาจากใน Google นะฮะ น้องดาวนี่ยังถ่ายรูปไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะนำหน้าไปกันก่อนนะฮะ
เรือด้วยว่ะเรือไว้ล่องแก่
ห่วงยางที่สิบบาท
นั่นไงนั่นไงมีเจ้าหน้าที่เขา
ที่สิบบาทเรือห้าสิบบาท
นั่งอยู่เห็นปะ ห่วงยางยี่สิบเสื้อชูชีพยี่สิบเรือห้าสิบมีอาหารปลาขายอ่า
น้ำใสมากเลยทุกคน
ใสมากครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ช่วงนี้มีช่วงนี้มีคนมาเที่ยวไหมครับพี่
เสาร์อาทิตย์มีมั่งถ้าอากาศดีอ่ะ
อ๋อครับใช่ครับรู้สึกเย็นมากเลยครับ
เสาร์อาทิตย์นี้มั้ง
ถ้าเมื่อวานฝนก็ตก
อืม เห็นเขาบอกมีถ้ำใช่ไหมข้างใน
ข้างในข้างในข้างในเดินไปชม
เดินไปเจอใช่ไหม
ครับ
แต่ส่วนมากเขาบอกว่ามีเรือล่องเข้าไปได้ด้วยใช่ไหม
ตอนนี้น้ำมันน้อยอ่ะ
น้ำมันน้อยอ๋อ
อ๋อ
ได้ในนี้อย่างเดียว
อ๋อ
อ๋อน้องแค่ในนี้
ต้องเราต้องมาช่วงฝนกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ถ้าล่องเรือมาฝนเนี่ยฝนมากกว่านี้น้ำขึ้นหน่อย
อืมครับ
แต่ตรงนี้อากาศดีมากเลย
อากาศดีน่ามาพักผ่อนแบบ
สดชื
ขายเล่ย
น
อะไรนะ
ขายเลย
เราผมมาโปรโมทฉลามตัวใหม่ครับ
อ๋อฉลาม
มาจากกรุงเทพกัน วะผ่านมาก็เลย มาลองมาเยี่ยมชมดูเออ น้ำ
ฉลามตัวใหม่
ตัว มันมาแทนตัวตัวเดิมครับตัวเดิมจะไม่อยู่แล้ว
เอ่อช่วงนี้น้ำน้อยนะก็เลยน่าจะล่องเรือได้แค่ที่นี่นะเข้าข้างในถ้ำไม่ได้
ครับ
แต่น้ำใสมากครับปลาเยอะมาก
ถ้าเปลี่ยนกันเปลี่ยนใส่วิตามินซีเข้าไปด้วย จะเปรี้ยวขึ้น
มันเข้าเกมปากถ้ำด้านในอย่างเดียว
อ๋อไปถึงแค่ตรงปากถ้ำใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ่าใช่
ก็
มีทางสะพานปูนเหรอ
อ๋อ
เดินไปมี
อ๋อครับโอเคครับ
ผมขออนุญาตเดินเข้าไปชมหน่อยนะ
ถ้ำมันในถ้ำมันมืด
อืม
เราไปชมปากถ้ำถ่ายรูปถ้ำนี่สวยๆนะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่
เขาบอกว่าเอ่อในถ้ำมันมืดนะ ไม่สามารถเข้าไปได้นะต้องมีไฟฉายแบบสว่างๆนะ
มา
ถึงจะเป็นตอนกลางวันก็มืดนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องนะฮะให้เป็นด้านหน้านะ
โอ้ยสดชื่นอ่ะ นี่ต้นอะไรต้นมะ
สดชื่นครับ เดี๋ยวก่อนเราเข้าไปเยี่ยมชมมันด้านในนะเดี๋ยวเราไหว้เจ้าที่ก่อนนะฮะ ไหว้เจ้าที่ครับไหว้เจ้าที่หน่อยครับ
คือยังไงอ่ะ คือไหว้เจ้าที่เจ้าทางเป็น เฮ้
เฮ้
เอ้ยเพ ซัน พี่เรียกเพ
ด้านนี้นะฮะจะเป็นหินย้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ
มองก่อนเลยตรงไหน
คือแบบป่าเย็นมากครับคือแบบ
เฮ้ยมีนกด้วย
จริงเหรอเดี๋ยว
นกเอี้ยงนกเอี้ยง
ขออนุญาตเดินเข้าไปชมหินย้อยนิดนึงครับ ถ้ำนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าให้เข้าไปได้อะ
ไปแล้ว
นะครับเดี๋ยว
ไป
จะให้ซันนี่นะฮะไหว้เจ้าที่นิดนึงนะโอ้โหมีตกใจ
จิ้งเหลนนะครับ
ชิงเลน
เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าที่เข้าสถานที่นิดนึงนะครับผม เพื่อ
อุ้ยปลา
เอา เจ้าที่ ถึงจะเป็นลักษณะใดผมก็ ขออนุญาตครับผม เจ้าที่เจ้าทางนะฮะเจ้าป่าเจ้าเขานะครับขออนุญาตมาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับผมไม่ได้มาลุกลานอะไร เราจะได้เที่ยวกันแบบ สบายใจนะฮะ
โอ้
น้ำใสจริงๆอ่ะ
น้ำใสมากครับน่า ถอดเสื้อกระโดดมากครับ
อืม
โอ้
ตรงนั้นน่าจะปลาเยอะ
ขอถ่ายรูปนิดนึง
ก็กำลังจะเดินเข้าไปหน้าถ้ำนะ
มันหวานอย่าง
เราใกล้ถึงหน้าถ้ำแล้ว เดี๋ยวเรา รอทีมงานสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะครับ
ถ่ายธรรมชาติ
น้ำจะใสเห็นปลาเลยนะครับ พาเดินเข้าไปชมด้านในนะ จะเป็นสะพานปูนนะครับ อ๋อ ตรงนี้ครับที่เขามารีวิวเป็นเสาสองต้นที่เดินเข้าไปนะครับ ทางด้านนี้ โอ้ข้างในสวยมากครับ น่าถ่ายรูปมากครับด้านใน เราจะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะฮะ น่าจะเป็นเอ่อเมืองโบราณอะไรสักอย่างนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินแพนเข้าไปดูนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแพนรอบๆถ้ำให้ดูนะครับ โอ้ข้างในถ้ำคือแบบเย็นมากครับ โอ้คือแบบบันไดสวยมากครับ
โอเค โอเคทำอะไรนะ คุณไม่ คุณให้คุณ
ด้านในจะเป็นเหมือนบันไดขึ้นไปนะครับเป็น โขดหินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปอยู่ข้างในนั้น สักนิดนึงนะแต่ว่าไม่เข้าในถ้ำนะ ด้านในจะเป็นเหมือนบันไดขึ้นไปนะครับเป็น โขดหินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปอยู่ข้างในนั้น สักนิดนึงนะแต่ว่าไม่เข้าในถ้ำนะ คือบรรยากาศด้านในนะ จากที่ผมเข้ามาเมื่อกี้นะ ผมไม่สามารถเข้าไปด้านในลึกๆได้นะฮะเพราะว่า มีป้ายเขียนบอกนะฮะว่า ห้ามเข้าไปข้างในโดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่นะ อันนี้ผมก็จะมา แค่แบบถ่ายแบบหน้าถ้ำให้ดูนะครับ แบบผิวเผินนะครับ เพราะดูแล้วน่า จะอันตรายมากนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นรอยเท้าคนนะ น่าจะมีคนมาก่อนผมนิดนึงนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะเอ่อ มันน่าจะเป็นทางที่ปีนขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า เออมีคนเคยขึ้นไปหรือเปล่าแต่ผมก็อยากขึ้นไปนะ ลองดูไหม